วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เวลาเจอปัญหาแล้วฉันอยากจะวิ่งหนีปัญหาครูต้องขอพูดกับเราตามตรงเลยว่าทุกครั้งที่เราวิ่งหนีปัญหามันไม่ได้ทำให้ปัญหามันหายไปจากชีวิตคุณคุณไปแก้ไขมันด้วยวิธีผิดๆมันไม่ได้ทำให้คุณถูกแก้ไขปัญหานั้นคุณอาจจะรู้สึกไม่อยากนึกถึงมันชั่วขณะค่ะแต่มันจะตามหลอนคุณไปตลอดชีวิตปัญหามันเป็นแบบนี้ค่ะสมมุตินะคะว่าเจ้าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยกล่องเนี้ยน้ำหนักอยู่แค่เก้าสิบกรัมไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งขีดด้วยซ้ำคุณว่าน้ำหนักมันน้อยหรือเยอะคะน้ำหนักแค่เก้าสิบกรัมคุณถือบนมือเนี่ยคุณถือได้สบายเลยใช่ป่ะมันไม่ได้หนักอะยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนึ่งขีดเลยก็เหมือนปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณปัญหาเนี้ยที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันหนักขีดหนึ่งกับปัญหาที่หนักระดับหนึ่งตันมันก็มีใช่ป่ะแต่ทุกปัญหามันจะหนักขึ้นหนักขึ้นและหนักขึ้นเมื่อคุณทำแบบนี้ค่ะถ้าครูให้คุณถือ สี่พัดพัดเนี่ยหนึ่งนาทีคุณยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าครูให้คุณถือเนี่ยเป็นเวลาสามชั่วโมงคุณจะเริ่มแขนสั่น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแม่นึกออกว่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่อยากถือแล้วว่านึกออกว่าคุณจะปวดร้าวไปทั้งแขน แต่บางคนเป็นแบบนี้นะรู้ว่าเมื่อยรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าเจ็บปวดแต่ก็ยังเลือกที่จะถือมัน ปัญหาที่มันหนักขึ้นใหญ่ขึ้นมันเป็นเพราะว่าคุณถือมันนานขึ้นนานขึ้นเข้าใจสิ่งที่ครูบอกไหม ถ้าหนูยังถือมันอยู่อย่างนี้หนูแกล้งทำเป็นไม่มองอะ ไปกินเหล้าเมายาไม่อยากคิดอ่ะคุณคุณแก้ปัญหามันชั่วคราวด้วยกันเอาหน้าเราไปมองที่อื่นแต่คุณยังถือมันอยู่ไง มันก็ยังอยู่กลับกันค่ะถ้าคุณรู้ว่าเนี่ย คือปัญหาในชีวิตคุณคุณเห็นถ้าคุณเลือกว่าโอเคฉันมีปัญหาและฉันอยากจะหาวิธีแก้ปัญหา คุณเคย search ไหมว่าใครที่มีปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายคุณคิดว่าค่าเฉลี่ยในประเทศไทยพม่าลาวกัมพูชาทั้งโลกคุณว่ามีกี่ล้านล้านคนมันไม่ใช่คุณคนแรกนะที่มันเจอปัญหาเนี่ย แต่มันมีใครบางคนที่เขาแก้ปัญหานี้ได้ และมันก็มีใครอีกหลายๆคนที่ก็ยังถือปัญหานี้อยู่เนี่ยนี่คุณถือมาหลายนาทีนะเริ่มเมื่อยแล้วเห็นไหม ถ้าคุณอยากให้ปัญหามันหายไปจากชีวิตคุณคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาและยกปัญหานี้ออกจากตัวคุณเพราะถ้าคุณยังย้ำทุกคิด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 อยู่อย่างนี้ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขแต่มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะแค่ไม่ถึงขีดแต่คุณถือมันห้าชั่วโมงร่างกายคุณ มันก็จะอ่อนล้าปัญหาที่คุณเจอคุณจะรู้สึกว่าทำไมมันหนักจังเลยวะกูไม่ไหวแล้วเนี่ย ชีวิตแม่งแย่มากเลย ไม่อยากเป็นอย่างนี้แล้ววะ ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ด้วย เห็นปะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ตอนแรกมันไม่ใหญ่แต่พอคุณเริ่มคิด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 วัน เดือนปีหลายปีเพราะมันไม่ได้ถูกแก้ไขขนาดมันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นกว้างขึ้น ยาวนานขึ้นเจ็บปวดมากขึ้นคุณลองเห็นภาพสิถ้าคุณถือกล่องเนี้ยสิบปีอ่ะคุณจะคิดว่าแขนคุณเป็นยังไงฮะแล้ววันเนี้ยคุณปล่อยให้ความคิดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ อยู่กับคุณมานานกี่ปีแล้วอะ